สวัสดีครับ แฟนคลับของกับผมนะครับผม วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านรณชัย ต่อรามอินทรานะครับหรือรณชัยสันติอุบลแก้มืออีกครั้งนะครับหลังจากคู่นี้เคยชกกันมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับเป็นทางด้าน พระจันทร์ฉายในชนะคะแนนขาดลอยนะครับวันนั้นตอมหนักให้สองปอนด์ วันนี้นะครับมาเจอกันใหม่เป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ มาดูทางด้านพระจันทร์ฉายนะครับเด็กหนุ่มจากกทมนะครับปีนี้อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ พ่อของน้องเลตเตอร์นะครับสำหรับเจ้าพระจันทร์ฉายนะครับพระจันทร์ฉายฉายเป็นชุดนะครับนักมวยอัจฉริยะยอดมวยนะครับ ผ่านพันพยัคฆ์นะครับทางด้านแสงมณีนี่เจอมาหมดแล้วนะครับพบกับแสงมณีสองครั้งเนี่ย เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับป้องกันแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ของเวทีราชดำเนินครับแต่ว่ามาต่อยที่ลุมพินี วันนั้นก็ใช้กรรมการของทางด้านราชดำเนินนะครับป้องกันแชมป์ราชดำเนิน กรรมการก็เป็นของราชดำเนินหมดนะครับแต่ว่ามาชิงมาต่อยที่ลุมพินีนะครับ วันนั้นขึ้นมาต้นๆก็เป็นต่อทางด้านแสงมณีนะครับท้ายๆก็แพ้คะแนน เสียแชมป์ไปนะครับแล้วก็มาแก้มือกันอีกครั้งนะครับปีเศษเนี่ย พ่ายแพ้ไป มาแก้มืออีกครั้งเนี่ยทีนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับเพิ่มจากหนึ่งร้อยสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่ ขึ้นมาก็เป็นต่อแสงมณีครับสุดท้ายก็พ่ายพลิกไปนะครับพ่ายคะแนนอีกครั้ง วันนั้นถอยตั้งรับเยอะนะครับแสงมณีก็วางแข้งซ้ายตูมตูม ขยันฉลาดหนักแรงใกล้เคียงกันแต่ว่าแสงมณีขยันกว่าก็ชนะคะแนนไปย้ำแค้นครั้งที่สองนะครับ ฟอร์มหลังของทางด้านพระจันทร์ฉายนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรสมานนะครับ แล้วก็ไปต่อยมวยสากลชนะคะแนนอานนท์อยู่ปราง แล้วก็มา แพ้คะแนนคมเพชรนะครับแพ้คะแนนคมเพชรวันนั้นตอบหนักสามปอนด์นะครับพ่ายคะแนนให้คมเพชรช่วงท้ายๆยกที่ห้านะครับราคาเบียด ก็มาพ่ายพลิกล็อกให้กับคมเพชร แล้วก็ไปต่อยมวยสากลนะครับชนะคมพยัคฆ์นะครับ ไฟสุดท้ายก็มาแก้มือเอาชนะคะแนนคมเพชรไปนะครับตอบหนักปอนด์หนึ่ง ท้ายๆสู้ไม่ได้ครับไฟที่สองเนี่ยทางด้านคมเพชรแพ้ขาดนะครับ เป็นมวยสองแข้งสองกาดนะครับเป็นยอดมวยตัวจริงครับตัวนี้ระยะประชิดเนี่ยฟันศอกคมกริบนะครับศอกซ้ายหน้าฟันได้คมกริบ แข้งขวาวางเนียนวางแม่นนะครับหมัดหนักศอกคม สมกับเป็นยอดมวยนะครับสำหรับเจ้าพระจันทร์ฉาย แต่ว่าปีนี้นะครับอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับวันนี้มาต่อยน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์เรทเปิดมาต้นๆนะครับทางด้านพระจันทร์ฉายเนี่ย บางโต๊ะเปิดอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับบางโต๊ะไหลไปเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับสำหรับพระจันทร์ฉาย ซึ่งเคยชนะมากระดูกดีกว่านะครับการผ่านมวยดี สภาพร่างกายก็ยังดีอยู่นะครับ มาถึงทางด้าน รณชัยนะครับรณชัยตรามินทานะครับ เขาบอกว่าเป็นน้องแฟนของ <laughs> เป็นน้องเมียของพี่เป๊ะมินบุรีนะครับ เจ้ารณชัยนะครับ เคยแพ้มานะครับ วันนั้นได้ต่อหนักสองปอนด์นะครับได้ต่อหนักสองปอนด์เมื่อสี่ปีที่แล้ว วันนี้นะวันนี้เนี่ยรณชัยเนี่ยซ้ายจากเมืองดอกบัวนะครับซ้ายจากเมืองดอกบัว เด็กหนุ่มจากอุบลราชธานี ไฟที่ต่อยกันครั้งแรกเนี่ยอายุยี่สิบปีครับไฟนี้อายุยี่สิบสามเข้ายี่สิบสี่นะครับตอนนั้นสิบเก้าเข้ายี่สิบ ได้ตอมหนักสองปอนด์ครับครั้งนั้นนะครับ แต่ว่าการผ่านมวยยังเป็นรองเยอะนะครับได้ตอมหนักสองปอนด์เวทก็มาไม่เต็มครับ เวทมาไม่เต็มต่อก็เหมือนไม่ต่อนะครับครั้งก่อนเนี่ยที่ที่แพ้มา ต่อก็เหมือนไม่ต่อเพราะเวทไม่เต็มกระดูกการผ่านมวยก็เป็นรองเยอะนะครับ อีกทั้งกล้ามเนื้อนะครับ สภาพร่างกายเนี่ยเป็นรองอยู่เยอะนะครับความแข็งแกร่งสู้ทางด้านพระจันทร์ฉายไม่ได้นะครับ มาดูฟอร์มหลังของทางด้านรณชัยดูนะครับก็มีแพ้คะแนนให้กับชายล่าพอหลักบุญ แล้วก็มาชนะคะแนนคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือที่ช่องเจ็ดสีนะครับ แล้วก็แก้มือชนะคะแนนชายล่าพอหลักบุญที่สำเร็จที่ช่องเจ็ดสีเช่นกันนะครับ แล้วก็ไปชนะคะแนนเจ้าเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรม แล้วก็ไฟสุดท้ายมาชนะคะแนนฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับ ตอมหนักให้ปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบสองต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่ก็เอาชนะคะแนนมานะครับสำหรับเจ้ารณชัยตรามินทาครับเด็กหนุ่มจากอุบลราชธานี วันนี้อายุยี่สิบสามเข้ายี่สิบสี่นะครับมาซ้อมอยู่กับพี่แปะมินบุรีนะครับ มวยคู่นี้นะครับเคยชกกันมา สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยวันนั้นรณชัยได้ต่อหนักสองปอนด์นะครับ แต่ว่าวันนั้นต่อก็เหมือนไม่ต่อนะครับ น้ำหนักที่ต่อสองปอนด์รณชัยไม่เต็มเวทนะครับมาไม่เต็มเวท แล้วก็อายุน้อยครับอายุสิบเก้าปียี่สิบปีเนี่ยเด็กกำลังโตนะครับเด็กกำลังโต น้ำหนักต่อก็เหมือนไม่ต่อกระดูกกระเดี่ยวเป็นรองครับความหนักแรงเป็นรอง แต่ว่าเกมการชกนะครับขึ้นมาราคาเรทเปิดมาที่พระจันทร์ฉายเป็นต่อเจ็ดสี่นะครับวันนั้น แต่พอหมดสามยกเนี่ยสู้ไม่ได้ครับราคาไหลต่อไปถึงหกหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ พระจันทร์ฉายเป็นต่อมายกสี่ทางด้านรณชัยก็เดินวางแข้งปั้มตีนะครับแต่ว่า ก็ต้านความแกร่งความเก่งความไวของทางด้านพระจันทร์ฉายไม่ได้ครับกลางๆยกมีแลกศอก ทำเอาทางด้านพระจันทร์ฉายนี่แตกนะครับราคาไหลรองครับเดินปั้มตีเดินขยมแต่ว่าพอกลางยกโดนหักเหลี่ยมล้มนะครับเดินวางแข้งขวา ดอกเดียวราคาไหลครับ หมดยกสี่นะครับ ทางด้านพระจันทร์ฉายนี่เป็นต่อไร้ราคายกข้าออกมาคุมลูกมวยแล้วก็ชนะคะแนนไปขาดลอยท้ายๆนะครับสำหรับไฟแรก แต่มาไฟนี้นะครับไฟนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะครับ วันนี้พระจันทร์ฉายนะครับจากยี่สิบสอง มาเป็นยี่สิบหกแล้วนะครับวันนี้ยี่สิบหก น้ำหนักชกดีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสองประมาณนี้ครับวันนี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไม่ต้องต่อน้ำหนักครับ ไม่ต่อก็เหมือนต่อนะครับ วันนี้ เพราะว่าทางด้านรณชัยนะครับ วันนั้น สิบเก้า ยี่สิบ วันนี้ ยี่สิบสาม เข้า ยี่สิบสี่ ครับ ร่างกายนะครับ กล้ามเนื้อกำลังแกร่งนะครับ แล้วก็น้ำหนักวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เต็มเวทนะครับ เต็มเวท ตึงนิดๆด้วยซ้ำไปนะครับ มาดูรูปร่างตอน เตะเป้าตอนซ้อมนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ รณชัยไฟนี้นะครับ ร่างกายดี แล้วก็มวยขวากับมวยซ้ายนะครับ ใครออกก่อนได้เปรียบ โบราณว่ามวยซ้ายได้เปรียบนิดๆอยู่นะครับ ความได้เปรียบของมวยขวากับมวยซ้าย วันนี้รณชัยมาใหญ่มาหนา น้ำหนักดีนะครับ ซ้อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะมีนบุรี รณชัยได้เปรียบน้ำหนัก ได้เปรียบรูปร่างนะครับ ร่างกายกำลังใหญ่ กำลังแกร่งนะครับ วันนี้ อีกทั้งหน้าเสือนะครับ ของทางด้านพระจันทร์ฉายเป็นของเสียแขกนะครับ เป็นของสจต้งประจีน ช่องเจ็ดสีไม่เป็นรองใครครับ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับเจ้าถิ่นโดยตรงนะครับ เป็นรองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมีทางด้านเดียเกตเพชรนะครับเสกปัตตานีนะครับ เฮียตีนะครับ แบะมินบุรีอย่างเงี้ยครับ หน้าเสือไม่เป็นรองนะครับ หน้าเสือของทางด้านรณชัยดีกว่านะครับ เป็นเหมือนเจ้าบ้านวันนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเสียแขกเนี่ยต่อยกับใครที่นี่ หน้าเสือดีกว่าเขาทั้งหมดนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าบ้านตัวจริงครับ หน้าเสือเป็นรองนะครับ วันนี้ผมถึงให้เป็นทีเด็ดรองนะครับ รองไปที่รณชัยต่อรามอินทรานะครับ ซ้ายเมืองดอกบัวนะครับ ช่วงนี้ร่างกายเต็มที่ครับแกร่ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กำลังแกร่งนะครับ กล้ามเนื้ออยู่ตัวนะครับ ความแข็งแกร่งมีเยอะ น้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักดีด้วยนะครับ ร่างกายดี ผมมองว่าเป็นมวยที่น่ารองมากครับ น่ารองเป็นทีเด็ดเลยสำหรับรณชัยวันนี้นะครับ พระจันทร์ฉายยอดมวยตัวจริงครับ แต่ว่าอายุก็เยอะแล้วนะครับ อายุ ยี่สิบหก กล้ามเนื้อก็เริ่มผ่อนลงนะครับ ฝีมือดีฉลาด แต่ว่าท้ายๆต้านไม่อยู่ครับ ผมมองว่ารณชัย แกร่งกว่านะครับ น้ำหนักไม่ต่อก็เหมือนได้ต่อนะครับ ให้เป็นทีเด็ดครับ หน้าเสือทางทีมงานผู้จัด นะครับ ไม่เป็นรองเลยนะครับ เป็นต่อได้ซ้ำไปนะครับ รองเป็นทีเด็ดครับ รณชัยต่อรามอินทรานะครับ ท่านี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วม อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับ เป็นกำลังใจร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพนะครับ ด้วยความเป็นมิตรนะครับ ขอให้ท่านจงสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยนะครับ แล้วก็พี่วุฒิเป้าเปี่ยมทรัพย์จากฉะเชิงเทรานะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับ ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยนะครับ โชคดีทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ